สีกากอล์ฟชั่วโมงนี้ทุกคนพูดถึงมาก
ก่อนอื่น ไปดูหน้าดูตาสีกากอล์ฟกันสักนิดสิครับ ผู้หญิงคนนี้อิทธิฤทธิ์เยอะ
ค่ะ
สามารถทำให้พระระดับผู้ใหญ่
ตะบะแตก
ตบะแตก พระผู้ใหญ่บางรูป หลงถึงขนาดแสดงอาการถึงหวง
ใช่
ออกจากวัดไปนอนที่บ้านของสีกากอล์ฟ
เป็นเดือนเดือน
แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นดินเดียน
หวงไง
ตีกันไม่ให้พระรูปอื่นๆมายุ่ง
คือหวงพระด้วยกันไงกลัวพระรูปอื่นด้วยนะไม่ได้หวงก็เราว่าหวงพระนะรูปอื่น
หึงพระด้วยกัน หึงพระด้วยกัน ก็รู้นะก็รู้นะสีกากอล์ฟเนี่ยเออเออเออไขว้อยู่กับพระหลายรูป
จะมายุ่งขิง เออรู้ด้วยรู้ด้วย
ก็รู้
อืมแต่ก็หวง
จึง วัดมันร้อนจึงต้องมานอนกันท่าไว้ที่บ้านของสีกากอล์ฟเป็นเดือนๆแต่คราวนี้
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้เราอยากจะหยิบฉวยเอาหน้าตาของสีกา สีกากอล์ฟวันนี้มาให้ดูกัน ไปดูกันสักนิดสิครับ
พอเห็นรูปนะหลายคนก็วิจารณ์กันเยอะนะอืม
ขวามือบนจอ
สุภาพสตรีค่ะ
เสื้อขาวๆขวามือบนจอเสื้อขาวๆก็
อ่ะ เสื้อขาวๆบิ๊กเต่าค่ะ
ก็คือก็คือบิ๊กเต่า ซ้ายมือบนจอ
นั่นแหละ สีกากอล์ฟ
สีกากอล์ฟ ครั้งแรกผมก็ตกใจนะ
ทำไมตกใจอ่ะ
ผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้ สรีระอย่างนี้สามารถทำให้พระบ้าได้ทั้งประเทศเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เออ
ภาพนี้เป็นภาพเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ภาพสดๆร้อนๆ
เป็นวันที่บิ๊กเต่าบุกไปรวบตัวสีกากอล์ฟที่บ้านแถวๆนนทบุรี
เมืองนนท์นนทบุรีใช่บุกไปที่บ้านอืม
ครั้งแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่าผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้สามารถ สะกดจิตพระได้ทั้งประเทศอ่ะงงมากเลย
อย่างน้อยก็สิบวัดสิบรูปอะ แล้วระดับพระผู้ใหญ่ด้วยนะ
งงมากเลยงงมากเลย
เออ
ก็เพิ่งได้ข้อมูลจากบิ๊กเต่าบิ๊กเต่าก็บอกว่า ก่อนหน้านี้เธอสวยมาก
ใช่ค่ะ
รูปร่างเธอก็ดีหน้าตาเธอก็สวย
หุ่นดีสวย ค่ะ
แต่ หน้าตาเธอเปลี่ยนผิวพรรณเธอเปลี่ยนรูปร่างเธอก็เปลี่ยน
ช่วงปีเศษ
มาเปลี่ยนในช่วงสักปีเดียว
ปีเศษที่ผ่านมาปีเดียว
เพิ่งเปลี่ยนเมื่อสักกลางๆปลายปลายปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะประมาณปีอะอืม
สัก สักปลายปีที่แล้วนะ
โดยประมาณใช่
สักสักสักกลางๆไปปลายปีที่แล้ว
มันมีเหตุมันมีเหตุใช่ไหม
เข้าใจว่าป่วย
ป่วยเป็นโรค
บิ๊กเต่าบอกว่าเธอน่าจะป่วย
อืมเนี่ย
ที่จริงนะ อาการป่วยที่ทำให้ผู้หญิงรูปร่างเปลี่ยนได้ถึงขนาดนี้มันมีอยู่ไม่กี่โรค
ใช่
ไอ้โรคที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือไทรอยด์
ใช่
ไทรอยด์มันมีสองชนิดนะไทรอยด์ชนิดอ้วนกับชนิดผอม
โหมันคุมน้ำหนักไม่อยู่เลยนะ ผอมใช่
ไอ้ไทรอยด์ชนิด อ้วนเนี่ยพักเดียวเท่านั้นเอง
มันจะขึ้นมาเยอะมาก
แค่เดือนสองเดือนโต
คุมไม่ได้
จะบวมไปทั้งตัวเลย
ถูก
จะบวมไปทั้งตัวเลย
อืม
และถ้าเป็นไทรอยด์มันก็มีความน่าจะเป็นนะสามารถทำให้ผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งเปลี่ยนหมดทุกอย่าง
อืมผิวพรรณยังเปลี่ยนเลยอ่ะอืม
หน้าตาเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนเขาบอกผิวพรรณก็เปลี่ยน
ผิวพรรณก็เปลี่ยนด้วยนะคะ
เเห็นสภาพของสีกากอล์ฟวันนี้ผมอยากจะหยิบยืมศัพท์ของ แพรรี่
ผู้ใด อ๋อ
ไพรวัน
อ๋อ อดีตพระไพวัน
จำได้จำได้ใช่ไหม
แพรรี่ แพรรี่
มันจะมีสำนวนติดปากสำนวนติดปากแพรรี่หรือไพรวัน
อืม สมัยหนึ่งเขาชอบพูดคำนี้
สภาพ
เวลาจะพูดหรือว่าถึงใครเขาบอกสภาพอะไรเงี้ย แล้วมีแบบทำเสียงนิดๆน่ะ
คือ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 แค่นี้เหรอ
อืม เออ
ดูแย่จัง
เออ
อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
ประมาณนั้นสภาพสีกากอล์ฟ
ประมาณนั้นแค่นี้เหรอ อะไรประมาณนั้นทำไมดูแย่จังอะไรอย่างนั้น
อืม
สภาพสีกากอล์ฟเชื่อไหมครับว่าผู้หญิงในภาพบนจอขนาดนี้สามารถสะกดจิตพระ ได้ทั้งประเทศเลยโอ้โห
อืม
ปีเดียวเธอเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ อ่ะโอเค
อ่ะ